จากภาพนี้แม่ๆหลายคนน่าจะสงสัยว่าทำไมเส้นกลางท้องของแม่ๆแต่ละคนบางคนเข้มมากและบางคนเข้มน้อย จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเลยค่ะ หนึ่ง สีผิวมีผล คนผิวเข้มมักมีเส้นกลางท้องเข้มกว่า เพราะมีเม็ดสีเมลานินมากกว่าค่ะ สอง ฮอร์โมนกระตุ้นเม็ดสี คุณแม่บางคนที่ตอบสนองต่อฮอร์โมนมากก็อาจจะมีเส้นที่เข้มกว่าคนอื่น สาม พันธุกรรมมีส่วน ถ้าคนในครอบครัวเคยมีเส้นดำกลางท้องเข้ม เราก็อาจมีโอกาสสูงเช่นกันค่ะ สี่ อายุครรภ์ส่งผล เส้นจะเริ่มเข้มขึ้นในไตรมาส สองถึงสาม และจะจางลงหลังคลอดค่ะ ห้า แสงแดดทำให้เส้นกลางท้องเข้มขึ้นได้ ยู วี กระตุ้นเม็ดสี ควรหลีกเลี่ยงแดดแรงๆ หรือใช้กันแดดก็สามารถช่วยได้นะคะ และเส้นดำนี้จะหายไปเองไหม ใช่ค่ะ หลังคลอดฮอร์โมนกลับปกติ เส้นดำก็จะจางลงเองภายในไม่กี่เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ คุณแม่ คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะเส้นนี้ไม่ได้มีผลกระทบต่อสุขภาพเลย ลดความเข้มของเส้นดำได้ยังไง แม้จะไม่สามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แม่สามารถดูแลผิวด้วยการหลีกเลี่ยงแสงแดด และทาครีมกันแดด เอส พี เอฟ สูงๆ กินอาหารบำรุงเช่น ผักใบเขียว เบอร์รี่ และถั่ว และดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ แม่ๆคนไหนมีเส้นดำกลางท้องเหมือนกัน สามารถรับมือง่ายๆด้วยการดูแลผิวอย่างเหมาะสม และอย่าลืมว่าเส้นนี้คือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่สวยงาม เพื่อการเติบโตของลูกน้อยในครรภ์นะคะ